ฮัลโหลทุกคน Welcome แล้วก็ Welcome back สู่ Meng's Memoir นะคะ ก็กลับมาพบกับแมงปออีกแล้ว คลิปนี้แมงปอก็จะมาเล่าเกี่ยวกับว่า นิสัยที่ทำให้เราใช้เวลาในการ get ready น้อยลง แต่ว่ากลับดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนที่แบบแต่งตัวนานกว่านี้เยอะมากเลย สิ่งแรกที่แมงปออยากจะมา introduce ให้ทุกคนรู้จักก็คือเป็นแบบ beauty triangle นะ ถ้าเกิดว่านึกไม่ออกก็เดี๋ยว insert รูปไว้ตรงนี้ คือมันจะเป็นสามเหลี่ยมเป็นพีระมิดใช่ไหม แล้วก็มันจะเป็นแบบแต่ละขั้นว่าพื้นฐานของการที่จะดูดีเนี่ย มันเริ่มจากอะไร ซึ่งล่างสุดเลยที่เป็นพื้นฐานของทุกอย่างแล้วทุกคนก็ทำได้โดยที่แบบไม่ต้องใช้budget เลยก็คือ basic health กินอาหารให้ดี นอนให้พอ ออกกำลังกายบ้างไหม แล้วก็เรื่อง personal hygiene เนาะแบบอย่างการอาบน้ำสระผมล้างหน้าอย่างเงี้ย คือเคยได้ยินประโยคนั้นปะที่แบบ เออ อย่าคิดว่าเราไม่สวยแต่ว่าให้เราอาบน้ำสระผมก่อน อันนี้คือแบบจริง ๆ นะ การที่เราแบบว่าทำตัวให้สะอาดให้หอมมี personal hygiene ที่ดีเนี่ย ก็ทำให้เราดูดีขึ้นมาก ๆ แล้ว ต่อไปก็เป็นขั้นที่สองเนาะ ก็จะแบบว่าเป็น extra ขึ้นมานิดนึงแล้วกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใช้budget เยอะขนาดนั้น แบบถ้าเกิดเป็นนักศึกษาเหมือนแมงปออย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าทำตามได้ อันแรกเลยก็คือสกินแคร์ ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องแบบรู้จักสภาพผิวของตัวเอง รู้ว่าใช้อะไรแล้วเหมาะ ใช้อะไรแล้วไม่เหมาะอย่างเงี้ย แมงปอเคยเป็นคนหนึ่งนะที่รู้สึกว่าทาสกินแคร์10 step อะทุกคนเคยผ่าน phase นั้นกันมาปะกว่าจะ clean หน้ากว่าจะล้างหน้า เช็ดหน้า มาสก์หน้า แต่ตอนนี้คือเหลือแค่ทำความสะอาดหน้ามอยเจอไรเซอร์แล้วก็เพิ่มกันแดดในตอนเช้าแค่นั้นเอง ว่าช่วงเนี้ยแบบผิวแข็งแรงขึ้นแล้วก็skin barrier ดีขึ้นแมงปอเคยเป็นสิวหนักมากๆ เดี๋ยวจะมาแชร์ในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันว่าเออ journey ในการรักษาสิวของแมงปอเนี่ยเป็นยังไง ต่อไปก็เป็น makeup นะ ก็การแต่งหน้าเนี่ย แมงปอรู้สึกว่าเหมือนแต่ก่อนอะตอนที่เริ่มแต่งหน้าใหม่ๆอะแมงปอแบบเป็นอย่างเงี้ย พอโตขึ้นใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเราแบบหาสไตล์ที่เหมาะสมกับตัวเอง รู้จักรูปหน้าของตัวเอง แต่งเพื่อปกปิดจุดที่เราอาจจะไม่มั่นใจ แล้วก็เน้นจุดที่รู้สึกว่ามันแบบทำให้feature บนหน้าของเราเนี่ยมันเด่นขึ้นมา ตรงนี้ก็ช่วยมากๆจะเออจริง ๆ อันนี้อาจจะเป็นแบบ intro ของแบบซีรีส์ glowup เลยด้วยซ้ำไปก็เป็นเรื่องของทรงผมแล้วการที่รู้รูปหน้าของตัวเอง รู้แบบอาจจะเป็น aesthetic ของตัวเองว่าเราชอบแบบไหนสไตล์ไหน แล้วเราก็ลองตัดผมทรงที่เข้ากับรูปหน้าแล้วก็กิจกรรมของเราหรือว่า vibe aesthetic ของเราอย่างเงี้ย ก็จะช่วยทำให้ overall look ของเราเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้น ทั้งๆที่แบบวันนั้นอาจจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยตื่น up like this แต่ว่าแบบทรงผมที่ดีอะทำให้แบบลุคของเรามัน complete ขึ้นมากจริง ๆ ทุกคนเคยป่ะแบบว่าตัดผมผิดชีวิตเปลี่ยนอะเคยแบบว่าตัดผมเองว่าตอนเด็กๆที่แบบเอากรรไกรมาเล็มผมตัวเองเสร็จแล้วก็ต้องตัดผมสั้นไปเลยเพราะว่ามันแบบไม่เท่ากัน คือแมงปออะมีช่างประจำใช่ไหมก็คือพี่เบสปอก็แบบมีช่วงที่ขี้เกียจไปร้านก็เลยตัดเองเดี๋ยวคิดว่าเอ้ยตัดเองก็ได้แล้วเสร็จแล้วมันก็ออกมาแบบไม่เป็นทรงเลยอะอันนี้คือแบบพี่เบสแก้ให้เนาะ ซึ่งแบบดีมากๆกว่าเดิมแล้ว ต่อไปก็จะเป็นแฟชั่น เคยไหมตอนเด็กๆที่แบบว่าพ่อแม่จัดแต่งตัวอะไรก็ใส่ แล้วพอมาถึงช่วงหนึ่งที่เราเริ่มซื้อเสื้อผ้าเอง เริ่มแบบว่าหาสไตล์ของตัวเองอย่างเงี้ย แล้วบางทีเราก็ไม่รู้เนาะแบบช่วงนั้นอะไรที่เป็นเทรนด์เราก็แต่งตามหมด ทั้งๆที่มันอาจจะไม่เข้ากับ aesthetic ของตัวเอง หรือว่าอาจจะไม่เข้ากับรูปร่าง ไม่เข้ากับ body type ของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วแบบสิ่งที่แมงปอรู้สึกว่าสำคัญที่สุดก็คือการรู้จักตัวเองเนาะแล้วก็แบบเลือกเอาสิ่งที่เหมาะสมก็คือไม่ได้บอกว่าแต่งตามเทรนด์ไม่ดีนะ แต่เราสามารถเอาเทรนด์มา adapt ให้เข้ากับ personality body type แล้วก็ aesthetic ของเราได้ ทุกคนเคยได้ยินไหมว่าคิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้า แล้วก็ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ เก๋ไปปะนั่นแหละ คือแมงปอรู้สึกว่าสิ่งที่ทำแล้วแบบชีวิตดีขึ้นมากๆเลยก็คือการแว็กซ์คิ้ว แล้วก็การ lifting ขนตา คือแต่ละคนนะอาจจะเหมาะไม่เหมือนกันนะแมงปอคิดว่าการที่จะแบบว่า glowup อะลองแบบว่าไต่ระดับเนาะจากฐานพีระมิด แล้วก็ค่อยๆไต่สูงๆขึ้นไปเรื่อยๆอะคือรู้สึกว่าแค่นี้ก็จะทำให้เราดูดีขึ้นแล้ว ถ้าเกิดเราพอใจเราก็จะแบบ stop ที่แบบจุดที่มันไม่ต้องเป็นยอดพีระมิดก็ได้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้ dive deep ลงไปใน hierarchy ไหนก็ลองคอมเมนต์หรือว่าแอดไลน์มาแบบ request แมงปอได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย